ต้มปลาคอใหญ่ครับผม
คำเตือน เด็กดูได้ ผู้ใหญ่ดูดี หมายเหตุ ห้ามเบิ่งคนเดียว เอิ้นหมู่มาเบิ่งนำ แจ๋ว
สวัสดีครับ นายหนึ่งครับ มื้อนี้นายหนึ่งสิมาต้มปลาคอให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม ซื้อมาจากตลาดครับ มื้อนี้มาล้างก่อน โอ้ หัว เบิ่งหัว ตัวนี้ 3 โลครับ ตัวนี้ ตัวนี้ 3 โลครับ ซื้อมาจากตลาดครับ สิมาต้มให้พี่ให้น้องเบิ่งมื้อนี้ เป็นจั่งใด รอชมผลงานเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย ตัวใหญ่คักอีหลีครับพี่น้องมื้อนี้ ตัวใหญ่คักแท้ พู้นน่ะ ไส้ ไส้ครับ ใหญ่คักอีหลี สิต้มใส่ใบหม่อนให้พี่น้องเบิ่งครับ ใบหม่อน ใบบักขามอ่อน อยู่นี่หลายครับผม รอครับ รอชมผลงานเลย
แจ๋วแนวนี้ แจ๋ว
เก็บใบมะกรูด มะกรูดก่อน ใส่ต้มปลาคอครับมื้อนี้ ใส่ต้มปลาคอ รอชมผลงานนายหนึ่งครับ สิเป็นจั่งใด
เก็บใบมะกรูดก่อน นี่อยู่สวนครับ พ่อปลูกไว้อยู่สมุทรปราการ งาม งาม งาม
ใบหม่อน เดี๋ยวไปใส่ต้มปลาคอครับมื้อนี้ มีแต่ยอดงามๆ ใส่ก่อน เด็ดไปใส่ต้มปลาคอมื้อนี้ ต้นใหญ่มันนะ ยอดงามๆครับ ใส่ต้มปลาคอเข้าไปบัดนี้ เอ้ย คักปานหยัง ไปเบิ่งต้นนี้ ต้นนี้ก็งาม ยอดมันอ่อนมันเนี่ย เด็ดลงไป งามบ่พี่น้อง โอ้
ใบหม่อนอยู่นี่ เพิ่นก็ปลูกงามอีหลี มีแต่ใบใหญ่ๆ หลายโพดครับ เป็นป่าเลย ป่ากล้วยพร้อม ต้นใหญ่พร้อม โอ้ บรรยากาศคักอีหลี บรรยากาศบ้านฟาร์มครับ บ้านฟาร์ม บรรยากาศบ้านฟาร์มครับ มื้อนี้นายหนึ่งสิต้มปลาคอครับ มื้อนี้ใส่ใบหม่อนให้พี่น้องเบิ่ง รอชมผลงานเลย
น้ำกำลังร้อนครับ น้ำ รอเอาปลาลงครับ วันนี้ น้ำกำลังเดือดพี่น้องเอ้ย รอๆแล้ว รอเอาปลาลงครับ เอาปลาลงแล้วครับ น้ำกำลังร้อนเลยครับ ฟดเลาะๆบ่บัดนี้ แล้วเด้อพี่น้องบัดนี้สุกแล้ว เบิ่งบัดนี้
ใส่ผงรสไปนี่
ยังทันได้ปรุง เอามา
ต้นนั่น
ใส่ปุ๋ยลงไป ใส่ปุ๋ยลงไป ปุ๋ยหน่อยเดียวแซ่บบ่น้อยเหรอ ปลา ชิมมันกันบัดนี้ครับพี่น้อง ยิ้มให้ลูกวันนั้นเหรอวะ วัน แซ่บแซ่บ
บ่ต้องใส่น้ำปลาอีกหน่อยนึงนะมึงอะ
เป็นไงครับ รีวิวจาก
น้ำปลา
แซ่บอยู่
อะ
น้ำปลามา
แซ่บนะ
มาต้มปลา
เจ็บขายังไม่หายเฮียเอ้ยวันนี้
สุกแล้วครับต้มปลาได้หนึ่งครับมาฟังรีวิวจากการรับชมมื้อนี้ครับ
พรุ่งนี้ก็จะไปฉีดยาแล้ว เออ นะ
เป็นไงครับมื้อนี้
แซ่บอยู่นี่
เอ๊ะ
แซ่บ
ซิมเบิ่งสีหน้าว่าแซ่บบ่แซ่บ
เอาโป อะไรโปในเบื้องโปปลาเนี่ย
เอา
ในโปปลาเนี่ย
ลุก
เอาเขามาเขามา
เดี๋ยว
นะ
ไข่
นี่ยังไงโปปลาเนี่ย
เอารีวิวเบิ่งว่ามัน
พุ่งมาเลย
เอากล้องเขามาเนี่ย
แซ่บบ่
พุ่งพุ่ง
เป็นไง
เออ
อื้อหือ
เอาใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่ปลาอะไร
โอ้ฮ้อน
ปลาอะไร ปลาอะไร
ปลาช่อน
ปลาข้อติ
อืม
210 บาท
เท่าไหร่นะ
210
เท่าไหร่นะ
210
เออโหกินแต่ละทีหนึ่งเลยพ่อมึง แพงที่หายปลาช่อนนี่แพงจริงอะ
เออ มือนี่
ผ่านครับมื้อนี้ผ่าน
มาแวะตลาดนัดครอบครัวมีไว้ไป300
แซ่บแซ่บแล้ว แซ่บแล้วปะเนี่ย
เมื่อไหร่
เมื่อกี้เนี่ยครับเนี่ย
ฝากกดติดตามนายหนึ่งในเด้อครับผม
อะไรเมื่อเช้าไปอะไร
อืม
คลิปต่อไปดิเฮ็ดหยังไม่กิน
ใช่เมื่อเช้านี่ ก็ได้ปลานี่มากับนี่กับกุ้งเนี่ย
ให้รับชมครับ อ๋อ
แก้มปลา
เมื่อเช้าอะไร
โอเคครับ
เออกับหอยไปซื้อหอย
โอ้โห ดูสีหน้าการ
แก้มปลา
หอยอยู่ร้านนาร้านนึง
รีวิวครับ โอ้โห
เออ
สุดยอดเลยอ่ะ
ไหนหนึ่งก็ทำคือว่ะ
โอเคนะครับผมฝากติดตามกด Subscribe นายหนึ่งนะเด้อ
เอาผักให้
นี่ก็ลาไปก่อนนะครับ
หนึ่งเอาคือมาห้อยหาย